สำบายดีพี่น้อง
กินมันไม่ต้องกลับก็ได้เขากำ
แม่นอีหลีผมมัน
เงาะ
ถามว่าถามว่าผมเคยกินบ่ผมเคยกินเดะ
เงาะน้อยมันมาขอหยังนำพ่อยุทธเงาะบ่ใส่กะทิน้ำตาลซะตั่วเนาะ
แต่ว่าผมเอาไปใส่นม บ่ผมเอาไปใส่นม นมข้น
เออมันก็สิแซ่บอยู่ล่ะ
นั่งซดเอาซั้นล่ะ
เงาะ
ครับผม
มึงมึงอยากได้ตะขาบนำพ่อยุทธบ่
คืออยู่เดะ
เอาไข่มันดูเถอะ
แค้นเขาบ่พ่อแค้นเขาบ่
มา
แค้นเขา
เจ้าของดีให้ มาเป็นตอนเลยบ่เนี่ย
อืม
เออปิ้งซี้นหามื้อแล้ว
หิวข้าวแม่
ซี้นหยาบ
พุ่นนะ
ก๋วยเตี๋ยวก็จะว่าใครเฮาติบ่มาพี่เนี่ยอู้อยู่รถคันพุ่น
ซี้นยังมือเลยพ่อ
มื้อวานนี่ล่ะ
กินอยู่กันทะลักมา
เพียงพ่อยุทธมาหัดมาอันนี้อ๋อ
ครับ
เออแขวของคือครูมาหรอกบุญวัดเอ้ออาบน้ำหนองเฮาเนาะ
เงาะ
ครับ
ก๋วยเตี๋ยวแม่จะสวยนั่นล่ะ
สั่งเลยครับสั่งเลย
สร้างหัวใจเองพอมาติเพื่อนมันยากคอดข่อย
สั่งแล้วจ่ายเองพร้อม
ขอบคุณหลายๆเด้อที่บอกแม่คันบ่บอกแม่แม่บ่รู้จักเด้อนี่
คือหยัง
เอาของว่าสั่งแล้วจ่ายเองคันบ่บอกแม่แม่บ่รู้จักเด้อนี่อืมขอบคุณสวนลูกสองเด้อเลี้ยง
แซ่บอยู่
ว่ากินข้าวคาบเดียว
เลี้ยงกาแฟบ่
วัน
ผมคือกันตั่ว
เงินผมอิหยังก็บ่มื้อหนึ่ง
ผมอั่นผมกินแต่ยามแลงแหม แต่ยามมื้อเช้าผมบ่อยาก
หัวคนติเนี่ย
วันนี้กินข้าวบาดุงอิงวันนี้กินข้าวเดียวจักสามคำล่ะ
อิ่มเลย
อิ่มมาเลยแม่เท่าปานนี้
อิ่มหอมมาเรื่องมา
อิ่มอกอิ่มใจเนาะ
อืม
อิ่มหอดมาเรื่อง
อิ่มมาเลยเท่าปานนี้
อิ่มอกอิ่มใจ
วันนี้ก็บ่กินข้าวแลงก็บ่กินมื้อเช้านี่ก็สดอันนี้สามคำ
อืม
มา
อิ่มอกอิ่มใจพออยู่ได้ไปบ้านลูกสาว
อืม
โดนโดนได้ไปบ้านลูกสาวกินข้าวคาบหนึ่ง
จากนี้ไปก็บ่ไกลเด้อจากนี้ไปจักโลก็
อิ่มจนบ่อยากจักเที่ยพี่น้อง
ตอนนี้หกโลหกโลไปหั่นสิบห้าโล
เข้าไปในเมือง
แม่น
เข้าไปในเมืองแล้วออกออกจากเมืองไปหน่อยเดียว
ออกจากเมืองไปก็สิบสองกิโลนั่นแหละ
คราวเดียวก็ฮอดหมู่บ้าน
บ้านนุ้งยิง
บ่ไกลเดะ
เออนั่งบ่อยู่เลย
มันอยู่รายการบ่
นั่ง ออกรายการสด
อืม
กทม
บ่บ่รับไอดอลบ่
แม่นมันนี้สด เพราะว่าเป็นวันเป็น
วันนี้ละวันรอบตัดสิน
มันนี้เป็นรอบตัดสิน
อืม
วันนี้รอบตัดสิน
ลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง อย่าลืม
อืม
นะพี่น้อง
ทีมสาวน้อยสิเข้าบ่เข้า
แต่ว่าพ่อยุทธก็สิเอาหลานสาวมาอยู่ปีหน้าพุ่นล่ะให้น้องน้ำเพชร
อืม
บ่มาดอกมึงเงาะมันสิมานั่น
จบม. สามก่อน
บักงอมันสิมื้อคืนนี่มันแถะมันวัดอันมันว่าเว้านำเฮาอยู่แล้วพุ่นตามัน
อืมตามันอยู่พุ่น
อืม
อืมเด็กเจอคดีภาคผู้เยาว์เตี๋ย
ว่าสิช่วงใส่หน้า
หน้าแต่ว่าหน้ามันคือว่า
ผู้สาวอยู่ของบ่กล้า
โอ๊ย
ย้านเขาย้าน
หน้ามัน 17ปีบ่ทันแล้วเห็นบ่เนี่ย
คือหยัง
สิบเจ็ดปีอิหยังคือเฒ่าแท้
สิบเจ็ด
บ่หน้ามันบ่ไปนำ17ปีแหม
ย่านแพ้แป้งแค่แหม่เจ้าบ่จักติ
สมรัก
แพ้แป้งแค่
หนามัน
โอ้ยแม่โอ้ไปอีก
อีหลีแหล้ว
หน้ามันเป็นนำผู้สิบเจ็ดปี
อืม
เอาสำหรับคลิปนี้สำหรับครับพี่น้องคลิปมาพอกันไหมครับ
อ้าว
ไปยังไงซะ
บ๊ายบายครับ
ไปยังไวแท้
จุกรู
ไปไว้ค่ะ
นางอยู่นี่แหละ
เดี๋ยวพ่อยุทธกินอิ่มแล้วให้พ่อยุทธคายตะขาบให้
เขาเจ้าบ่นั่นตินะ
แล้วพ่อแม่เอ๋ย
ก็ได้เอิ้นหาพ่อหาแม่
ได้
ขี้บ่ออกติเงาะ
ก็ได้เอิ้นหาพ่อหาแม่
ขี้บ่ออกเลยเอิ้นหาพ่อกับแม่
พ่อเพลงนั้นใน YouTube มันมีอยู่บ่
เป็นหยัง
เพลงอันฉากหกที่พ่อเต้ยไหม เพลงแรกเลย
เพลงสาธิตตั่ว
หลายตีต้น
บ่ม่วนเหรอ
เพลงพ่อยุทธหั้งม่วนแต่มันแม่แก้มมันบอกให้พ่อยุทธเต้ยซุมื้อ
เพลงใดพ่อ
อืม
แล้วนอนคนเดียวเปลี่ยวใจเศร้า แม่นเพลงนี้บ่กะเฒ่า
อืม
ได้แต่คิดถึงเขาใจเราน้ออุกอั่ง
เคยเฮาเอาอุกอัง
ใจเราเอ้าน้ออุกอั่ง
ยังคือถึงความหลัง
ให้ยูโรเอาไปท่องมันก็บ่อยากเอา เอาให้บักเงาะ นี่ให้บ่าวตัน
เอามาพี่ก็ได้
พ่อยุทธมีบักหลายก่อนนี้แต่ก่อนม่วนๆเด้เงาะ
บ่ครับแต่ว่า
เมื่อคืนนอนฝันว่าฉันได้จูบเธอจนฝันละเมอนี่ก็ม่วนเดะ
แต่ผู้ว่า เอาไปบ่ได้บอกเพิ่นให้เขาแต่มันสุก่อน
ก็ได้ตัวเลาลำนำกันกับเจ้าเนาะ
เราออก เราออกฉากแทนข่อย
อืม
เมื่อกี้พอลำเลียงนั่นอัดวิดีโอบ่ได้อัดจบจักเรื่อง
เลาอะเลาออกฉากพร้อมเจ้าเลาเลาเป็นพ่อกะดำแหมพี่น้อง
ฮอดฉากสิจบเรื่อง ฮอดฉากกันฮอดฉากกันเสียนสิจบเรื่องบัดใดเขาได้เขาเข็มข่อยบ่ได้ออกนำหมู่จักเที่ย
อันไอ้ขาวน่ะ เลาเป็นนั่นพ่ออิหยังเกาะพ่อของกะดำแหม
พอบุญเฮียง
พ่อบุญเฮียงแหม
พี่พี่ว่าหันเรียนเรื่องไงครับ
เป็นนาคบ่มีบวชกันคอนบัดสิจบเรื่องให้เขาเป็นพระเอกแทน เรื่องอันรักนี้กรรมก็เป็นพระเอกแทน เป็นแทนข่อย
ตั้งเวที
เพราะว่าหยังว่าติ
ที่ศรีสะเกษ
ข่อยสิเตรียมตัวไปอั่นไปเลี้ยงใหม่แล่นแม่นางว่าแต่อาจยามได้ยากนำกูผู้เดียวเด้
เอ้าแต่กี้ก็มีแต่เจ้าเนาะเฒ่า
เออ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเนาะ
แล่นนั่นแล่นไปเตรียมฉากอั่น
พี่น้องเอ้ยแต่กี้อั่นก็ซั้นสิว่า
เรื่องต่อไป
อันอิหยังเกาะ
ตะกี้ก็ว่าพอหยุดติ
อืม
อิหยังเกาะ EVS ติชื่ออิหยังเกาะเจ้าของ EVS แม่นชื่อว่าจั่งใดเกาะ
ดรเสกสรรแต่ว่าพญประกาศสิทธิ์เป็นผู้กำกับ เที่ยวมาด่าแต่ข่อย
คันนั้น ฟังบรรยากาศอันนั้นก็เอิ้นหยุดไปแม่หยุดติ
คันเขาเอิ้นไปด่าพญกันหยุดๆมานี่ด่ามันเลย
หยุด
มันเลยเป็นผู้เฮ็ดตัวเดียว
เอ้
ไม่เงินก็บ่ได้หลายกว่าหมู่จักเที่ย
เหลือเขาจั่งได้ติ
เงินเหลือเขาจั่งได้แทนที่สิว่าเอานี่ก็ค่าแรงมึง
อืม
เท่านั้นพันเท่านี้หมื่นก็ว่าไป
อืม
อันนี้หมู่เอาหมดมึงจั่งมาเอา
เหลือเขาจั่งมาเอาคันบ่เหลือก็บ่ได้
บ่ได้จักเที่ย
ถามเลาแต่เฒ่าเลาไป
เราก็คิดฮอดเลาเดะพ่อแม่บ่ได้ว่านั่นเด้เลามีแต่แนวดีๆแต่ว่าแต่ออกบ้านเลาจกก่อนเลาถามดีๆเดะ
แล้วล่ะ
เอามันขึ้นไปเล่นอยู่บ้านพอยุทธติ
แม่น
บ้านเกิดพ่อยุทธ
เกิดเลย
บ้านเกิดเลย
บ้านเกิดเลย
มื้อมื้อก็สิกลับ
แต่ว่าเลาย้าย เลาย้ายบ้านไปอยู่ชัยภูมิ
บ้านไปอยู่ชัยภูมิ
อืม
เจ้าอยู่หั้นจักปีเฒ่า
เจ็ดปีหกปีข้อยน่ะอยู่อยู่หนองสองห้องน่ะหกปี
ไปเข้าป.หนึ่งอยู่พู้นติ
อื้อย้ายไปไปเข้าอยู่พู้น
อืม
ไปเข้าตั้งแต่อั่นผาเกื้องยังเป็นทางลูกรังอยู่พู้นน่ะหม้องเราข้ามอั่นแล่นข้ามภูน่ะยังเป็นทางลูกรังอยู่ยังระเบิดหินตึ้มตึ้มอยู่ย้ายไปพู้น
สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับช่องอะไรน้ำอะไรครับ
เอาโลดเงาะ
บัดนี้อั่น
มึงจักแม่นถ่ายทอดจากแม่ใหญ่ไลคักเนาะเงาะ
เอามาฟัง
เลี้ยงเก่าเลี้ยงหลังพ่อยุทธบ่
จากปากของพ่อยุทธ เรื่องเก่าเรื่องหลังของพ่อยุทธ
อืมเดี๋ยวทางนี้ลงก่อน
เออ
จั่งเล่าพร้อมกัน
เอาตามนั้น
เอาร้องให้มันฟังให้มันจดเอาติล่ะเฒ่า
เขาจะมาฮอดบ่
ผมอัดเอาดีกว่าคันคันผมอัดมันสิฟังง่ายแล้วมันก็สิได้ทำนองง่ายกว่ากัน
พ่อยุทธสิคายตะขาบให้เงาะน้อยแล้วพี่น้อง บ่าว
อัดมึงจะอัดหยัง
บ่าวตันหมู่นั้นเอิ้นบ่าวตันโบ๊ยก่อนพ่อยุทธมีแต่ก่อนม่วนจะว่า FC ว่าเอ้า
เอาง่ายๆนะพอนะ
คือบ่เอามาร้องว่าแม่นผมไปค้นหาในอั่นใน
เอาง่ายๆเนาะ
YouTube ก็บ่เห็น ว่าแม่นเพลงของสาธิตก่อนของสาธิตว่าซั้น
ละนอนคนเดียวเปลี่ยวใจเศร้า